โอ๊ยใครเนี่ย
ขอบคุณที่บังบอลเล่นะไม่งั้นคงปลิวไปไกลแหละ
ไม่คิดจะขอโทษกันบ้างหรือไงเธอเป็นคนผิดนะ
ใครบอกว่าฉันเป็นคนผิดแกต่างหากที่ไม่หนีเองนี่
อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยดี
ถ้าไม่พอใจอ่ะก็มาตบฉันเลยสิถ้าแน่จริง
อย่านะ
พี่สิงขอนพี่สิงขอนโคตรหล่อเลยอะ
อะไรของพวกเธอเนี่ยจะมาทะเลาะกันในโรงเรียนนี้ไม่ได้นะ
ไม่มีอะไร
ขอเชิญเด็กหญิงลลิตาและเด็กหญิงญาณินมาพบครูที่ห้องพักครูด้วยค่ะ
เอาล่ะไหนเล่าให้ครูฟังซิว่าเมื่อเช้านี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ก็ได้อย่างนี้เขาทำบอลเล่โดนหัวหนูเลยไม่ขอโทษด้วยค่ะ
ก็ลลิตาเดินไม่ดูเองนี่คะ
แต่เธอทำบอลเล่โดนหัวฉันนะ
ช่วยไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยหยุดพอเลยครูจะลงโทษทั้งสองคนโดยให้เด็กหญิงยานินไปทำความดีและให้เด็กหญิงลลิตาไปบันทึกความดีของเด็กหญิงยานิน ต้องช่วยกันเข้าใจไหม
ฮะ ครูแต่ว่า
หยุดไม่มีแต่ อันนี้สมุดแล้วอย่าทำหายสลักไปได้
ขอบคุณค่ะ อุ๊ยตกใจหมดเลยแต่ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน
เปลี่ยนจากคำขอบคุณให้เธอมาช่วยฉันบันทึกความดีจะดีกว่าไหม
ก็ได้ฉันจัดให้เธอแต่เธออย่ามาทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทนเข้าใจไหม
รู้แล้วน่ะ
ขั้นแรกเธอต้องช่วยฉันเอาขยะไปทิ้งก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ นี่ หาตรงนี้ เธอช่วยเอาขยะนี้ไปทิ้งตรงนู้นหน่อยได้ไหม
ได้สิ
อ่ะ นี่น้ำ
ขอบใจมากนะลาลิตา
เป็นไงบ้างช่วงนี้ทำความดีเหนื่อยมากไหม
ก็เหนื่อยนะ แต่พอทำไปแล้วก็รู้สึกเหนื่อยและรู้สึกสนุกไปในเวลาเดียวกัน ฉันขอบใจเธอมากนะที่คอยช่วยเหลือฉัน ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นมันเป็นยังไง ตอนนี้ฉันได้เห็นรอยยิ้มและคนรักที่มากขึ้น
ฉันเห็นเธอคิดได้ก็ดีแล้วแหละ งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย เออนี่เธอบ้านเธออยู่หมู่อะไรอ่ะ
อ๋อหมู่เก้าแล้วเธอล่ะ
บ้านฉันอยู่หมู่11
บ้านเราใกล้กันเลยเนาะ
ใช่ บ้านเธออยู่บนตลาดหมูสดใช่ไหม
ใช่เออนี่เธออย่าลืมมันสมุดบันทึกความดีของฉันนะ เดี๋ยวครูจะลงโทษอีกรอบ
เออน่าไม่หายหรอก หาไม่เจอซวยแล้วสมุดหาย
ว่าไงนะ
เราไปบอกครูกันเถอะ
ครูขอดูสมุดบันทึกความดีหน่อยสิ
ครูคะหนูทำสมุดบันทึกความดีของเด็กหญิงยานินหายค่ะ
อะไรนะ
แต่หนูทำจริงๆนะคะครู
จริงๆนะคะ หนูเป็นพยานได้เขาทำจริงๆค่ะ
ครูเชื่อ เธอรู้ไหมทุกครั้งที่เธอทำความดีครูแอบไปดูเธออยู่ตลอด เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะยานิน ครูภูมิใจในตัวเธอมาก เธอรู้ไหมการทำความดีไม่หวังผลตอบแทนเป็นสิ่งมีค่า ครูขอบใจและอยากให้พวกเธอทั้งสองคนช่วยกันทำความดีต่อไปและอย่าทะเลาะกันอีกนะ